นเพจลูกหนังติดล้อ ID Line ก็ทีวี406นะครับก็บอกแฟนๆกันแบบนี้นะครับในส่วนของภาครัฐนะครับก็ส่งเสริมให้ประชาชนเล่นกีฬาหลากหลายชนิดไปการแข่งขันฟุตบอลระดับเยาวชนอย่างที่เกริ่นและเรียนแฟนๆนะครับว่าตอนนี้แต่ละสโมสรแต่ละทีมก็เปิดคัดนักเตะกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับน้องๆก็มีโอกาสหลายเวทีด้วย ไปดูเกมอุ่นเครื่อง U16 ปีนะครับระหว่างธนบุรีอินเตอร์อะคาเดมี่นะครับกับทางด้าน KT ยูไนเต็ดที่สนามฟุตบอลธนบุรีอินเตอร์อะคาเดมี่บางกระดี 16 นะครับซึ่งเกมนี้เจ้าถิ่นนะครับอยู่ในเสื้อสีฟ้านะครับก็ทีมเวิร์กดีกว่านะครับเปิดเกมเข้าใส่แล้วก็เอาชนะไปนะครับแต่ว่าโค้ชของ KT ยูไนเต็ด U16 ปีก็ประทับใจนักเตะที่เพิ่งคัดมาใหม่ด้วยนะครับ
หลังเกมนี้เป็นอย่างไรบ้าง
เกมเนี้ครับโอเคเราค่อนข้างที่จะเตรียมตัวมาน้อยครับเพราะว่าเราเพิ่งคัดเด็กได้เมื่อวานนี้ สำหรับทีมผมแต่ก็ เด็กๆก็เล่นได้ตามแผนที่วางไว้ว่าเด็กพวกนี้ต่างมีประสบการณ์ เล่นมาครับผม ก็ ค่อนข้างโอเคครับ ผลวันนี้เด็กชุดนี้เล่นทีมพิบูลประชาสรรค์ครับสโมสร KT United ครับผมมองภาพรวมนะครับน่าจะเป็นผมชอบปิดทองหลังพระนะครับผมชอบกองกลางก็อยากให้ติดตาม KT ทีมน้องใหม่นะครับทีมพิบูลประชาสรรค์โรงเรียนที่เราโคกันกับ KT United อยากให้ทุกคนเข้ามาในเพจเข้ามาช่วยเชียร์กันเยอะๆนะครับครับขอบคุณมากครับ
มิเชลหลังเกมนี้เป็นอย่างไรครับ
คือดีใจที่ดูเด็กมาตามแทคติกที่เราวางอยู่แล้วก็เห็นหลายคนพัฒนามันดีขึ้น เวลาทีมเล่นดีคือ individual มาเล่นดีที่เราต้องการให้มาเด็กมามีพัฒนา เจอกัน หลายคนมาปลาที่บางคนอยู่นี่นานแต่เวลามารวมเล่นแล้วก็ฟังโค้ชมาเชื่อฟังโค้ชแล้วก็มีแทคติกอยู่เด็กมาเล่นดี ก็ดีใจดีใจที่เล่นดีก่อนแล้วก็ชนะโอเคแต่ถ้าเล่นดีแพ้ไม่เป็นไร
เด็กของยูนี่อายุยังน้อยอยู่ ยูคิดว่าไง
ผมคิดว่ามี บางคนอายุ14ปีนี้14บางคน15 16เป็นช่วงอายุ จริงๆก่อนอายุ17 18เรารู้ว่าเขาเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วไม่ได้ แต่ ผมเห็นว่ามีหลายคนที่มีโอกาสเป็นนักฟุตบอลอาชีพครับ
มีอะไรจะขอบคุณไปถึงผู้บริหารธนบุรีอินเตอร์อะคาเดมี่บ้างครับ
ผมขอบคุณพอกับแล้วก็สตาฟโค้ชที่รับแล้วก็ให้โอกาสเป็นมาทำงานที่นี่คือ happy กับเด็ก happy กับ คนผู้ใหญ่ครับ
ครับผมนายนพวุฒิ ดามารีครับชื่อเล่นชื่อบอสครับอยู่โรงเรียนทวีทาครับ อายุ 16 ปีครับ เกมนี้ก็ มีความสุขครับ happy enjoy กับมันครับ
ลูกที่เซฟได้คิดว่า จุดโทษอ่ะ
ใช้ sense ตัวเองนะครับ
มองตรงไหนอ่ะ
มองสายตาเพื่อนฝั่งตรงข้ามครับ
มองสายตาคนยิงเหรอ
ครับ
โอ้โห แล้วสายตาเขาเป็นไง
เขามองฝั่งนี้ทีแรกผมก็จะไปฝั่งซ้ายครับ หน้าเท้าเขาไปอีกฝั่งผมเลยไปอีกฝั่ง
ท้ายมีอะไรจะขอบคุณถึง ผู้บริหารธนบุรีอินเตอร์หน่อย
ก็ขอขอบคุณผอ.นะครับ ที่ทำให้มีสนามฟุตบอลเล่นดีๆครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ผมนายนนทพรชัยสารชื่อเล่นชื่อโดครับโรงเรียนทวีทาพิเศษบางขุนเทียนครับ เริ่มเล่นตอนอายุ 11 ครับ มาฝึกที่นี่เป็นที่แรกเลยครับ ตั้งแต่เด็กๆเลยครับอยากเล่นบอลอาชีพครับถ้ามีโอกาสก็อยากติดทีมชาติอยู่ครับ
ตอนนี้มีรายการอะไรบ้างครับโด
ตอนนี้ก็เพิ่งกรมพละเพิ่งจบไปครับรายการไม่ค่อยมีครับปีนี้ก็ติดโควิดครับเขาเลื่อนเยอะเลยครับ
เกมนี้เป็นไงบ้างสำหรับเราเล่นมิดฟิลด์
ก็ สนุกครับ มีต้องแก้หลายอย่างครับในทีมตอนนี้ยังเซตไม่ค่อยเข้าระบบกันเท่าไหร่ครับเพราะเพิ่งเริ่มเก็บตัวมา ต้องชมพี่ๆครับเล่นกันได้ดีมากเลยครับ
มีอะไรบ้างที่เราจะต้องคืออีกเกมหนึ่งเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างสำหรับโด
ผมก็มีหน้าที่ จ่ายบอลครับเชื่อมเกมจากแดนหลังไปแดนหน้าครับ บางทีก็มีออกข้างเล่นบอลด้านข้างบ้างครับ
สังเกตดูเวลาเปิดบอลนี่เปิดได้คมและแม่นมากตรงนี้ฝึกมาไหน
ก็เริ่มฝึกประมาณ13ครับ
นั่นก็เป็นบรรยากาศในการอุ่นเครื่องนะครับใน U16 ปีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาล่ำลากันด้วยบรรยากาศของเยาวชนนครนายกนะครับ ก็มีการซ้อมตามปกตินะครับ หลังที่โควิดได้ซาลงไป แล้วก็ภาครัฐก็เปิดให้แต่ละสโมสรนะครับ ได้มีการคัดเลือกนักเตะแล้วก็ซ้อมตามปกตินะครับ